หล่อกระชากใจ อเล็กซ์ ลูกครึ่งสุดฮอต ซิวตำแหน่ง WINNER The Iconic Star Search เตรียมเปิดตัวในซีรีส์วายเรื่องแรก เวทีค้นหาหนุ่มหล่อ The Iconic Star Search 2025 รอบตัดสินเดือด 23 พฤศจิกายน 2568 ณ Union Mall กรุงเทพมหานคร คุณสมชัย รัตนวรางกูร ผู้จัดการประกวด พร้อมด้วยคุณหนุ่ม นันท์นภัทร เจิมจุติธรรม คุณสถาพร นาควิไลโรจน์ ผู้กำกับภาพยนตร์ ละคร และคุณขิง ชัญญนุช Project Manager ร่วมค้นหาหนุ่มหล่อ นักแสดงซีรีส์วาย The Icon Star Search เวทีการประกวดที่มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียวคือ ค้นหานักแสดงซีรีส์
จริงๆแล้วน้องๆเก่งทุกคนเนาะจริงๆอย่างที่บอกอะก็เราเลือกได้3คน เราอยากให้รางวัลทุกคนแหละนะครับ ก็จริงๆแล้วเราเห็นว่า3คนที่เหมาะที่จะร่วมแสดงซีรีส์ของเราในอนาคตอันใกล้นี้นะครับ
ตื่นเต้นเลยครับ เพราะว่าถึง รางวัลสุดท้ายแล้วมันลุ้นมากครับ ใครๆก็จะได้ครับ ถึงจะได้รางวัลพิเศษไปแล้ว เราก็สามารถได้รางวัลที่หนึ่งได้ด้วย ผมก็ ลุ้นครับ แต่ผมก็ รู้สึกประทับใจกับเพื่อนๆที่ได้ประกวดด้วยครับ เพราะว่าผมนั่งอยู่ผมก็ได้ยินเสียงกระซิบอเล็กอเล็กเตรียมยืนนะเตรียมยืนนะผมก็เอ้ย เราตอนนี้เท่าเทียม ทุกคนสามารถได้ เราอย่าเพิ่งไปกระซิบกันเลย แต่พอผมได้แล้วผมก็ รู้สึกโล่งเลยครับ
ใจ
โล่งใจมากเลย
อยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะ
ขอบคุณเป็นพิเศษเหรอครับ ขอบคุณครูที่มาสอนเวิร์กช็อปเลยครับ ขอบคุณผู้จัดการผมที่ส่งผมมา cast ขอบคุณ
เพื่อน
เพื่อนๆทุกคนเลยครับ ที่มาประกวด แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ ขอบคุณทุกคนเลยครับ
ก็จริงๆ พี่มาทำงานที่เนี่ย4วันแล้ววันนี้เป็นวันที่ 4 ก็ตื่นเต้นทุกวันที่ได้เจอน้องๆ แล้วก็พี่ได้เห็นพัฒนาการของทั้ง 19 คน ตั้งแต่วันแรกจริงๆ เราเจอเขาตั้งแต่วันสมัครแล้วนะขิงเนาะพี่เปียกก็คือเราเห็นพัฒนาการตั้งแต่วันแรกๆ ตั้งแต่ไม่เป็นอะไรเลย จนจริง ๆ มันมีหลายคนน่ะในการประกวดครั้งนี้ต้องบอกว่าแบ่งเป็นผู้ที่ professional แล้วอย่างเช่นหลุยอย่างเช่นเบสเนี่ยทำให้พี่ประทับใจมากว่าทั้งสองท่านเนี่ยถึงแม้ว่าพี่ขออนุญาตพูดถึงสองท่านนี้ก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าจะเป็นดารานักแสดงที่มีชื่อเสียงมาก ๆ ทั้งสองท่านแต่ว่าพอมาอยู่ในโครงการเราแล้วเนี่ยเขาสามารถจะเป็น beginner หรือเป็นขั้นต้นพร้อมกับน้องๆไปได้ ทั้งสองคนเลยพี่ชื่นชม จะร้องไห้ ชื่นชมในสปิริต แล้วก็รวมทั้งคนอื่นๆด้วยก็ เรา มีความสุข กับการประกวดครั้งนี้มากๆ
ก็ ผมบอกกับน้องๆเสมอครับบอกทุกคนเสมอตอนเรามีเวลาซ้อมน้อยมาก แล้วก็พวกเราอะครับเต็มที่กันมากๆครับ มัน แปลกนะครับแค่4 วันมันเหมือนเรารู้จักกันมานานมากๆ ผมก็รู้สึกยินดีครับแล้วก็ขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านนะครับแล้วก็ผู้ใหญ่ผู้จัดทุกท่านนะครับ ดีใจมากๆ
ค่ะ
ก็ภูมิใจค่ะ จริงๆ ภูมิใจในตัวเด็กๆทุกคน เพราะว่าเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันน้อยมาก แต่น้องๆทุกคนทำได้ดีมาก โดยเฉพาะโชว์วันนี้คือถ้านับเวลาจริงๆไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะ ที่เขาทำอาจถ้านับเป็นรายชั่วโมงคิดว่าน่าจะมามีประมาณ 6-7 ชั่วโมง แล้วมันออกมาดีขนาดเนี้ย คือน้องเต็มที่กันมาก อยากให้ทุกคนได้รางวัลเลยจริง ๆ
เป็นคนตรงๆเนาะผมจะบอกว่าแบบผมงงตอนแรกที่ได้ เอ้า มีชื่อเราได้ไงอะไรอย่างเงี้ยคือตอนที่ผมมาสมัครผมก็ไม่ได้คิดว่าจะเข้ารอบ60เลยด้วยซ้ำ เพราะว่าผมก็แต่งหน้าเองไม่เป็นทำผมเองไม่เป็น ผมก็มาแบบสดๆเลย แล้วก็ได้เข้า 20 คนพอเข้า 20 คน ผมก็ เต็มที่ครับผมเต็มที่กับทุกอย่างที่ตั้งแต่เข้ากองประกวดมา ผมเต้นไม่เก่ง ผมทำอะไรไม่ได้เลยบางทีบางอย่าง แต่ก็มีพี่ๆอย่างพี่หลุยเงี้ยเขาก็สอนผมเต้นจนได้ถึงทุกวันนี้ครับ
คนสั่ง character เลย
เราก็จะได้เห็นผลงานของน้องเขาเร็วๆนี้ถูกไหมคะ
ซีรีส์ 3เรื่องเลย อะไรนะครับ
อยากให้ฝากผลงานของน้อง
อ๋อ จริงๆแล้วนะครับบริษัทเราเป็นบริษัทใหม่นะครับเป็นการร่วมทุนระหว่างไทยกับประเทศจีนนะครับฉะนั้นเนี่ย บริษัท Vivian Model and Management นะครับเราสร้างศิลปินแล้วก็ผลิตซีรีส์นะครับมีทั้งซีรีส์วายซีรีส์ยูริแล้วก็ซีรีส์ชายหญิงปกติ นะครับแล้วก็จะมีภาพยนตร์อะไรเงี้ยตามมายังไงแล้วเนี่ยฝากติดตามด้วยนะครับน้องๆ3คนจะต้องมีผลงานเร็วๆนี้แน่นอนซึ่งซีรีส์ของเราเนี่ยกำลังถ่ายทำอยู่ก็มีนะครับแล้วก็มี plan ที่จะถ่ายในเดือนมกราคมกุมภามีนาอีกประมาณหลายๆเรื่องแล้วก็ฝากติดตามผลงานทั้ง3คนนะครับ
ติดตามผลงานทุกผลงานเลยนะครับ ในอนาคตนี้น่าจะ เร็วๆมากเท่าที่พี่เปียกพูดแล้วนะครับ ก็ฝากติดตามใน IG ใน TikTok ในโซเชียลต่างๆ ทั้งหมดเลยครับ
ครับผมก็ฝากทุกท่านนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ ก็พวกเราจะพยายามให้เต็มที่ครับ แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานออกมาให้ดีที่สุดครับ เต็มที่ครับ
ก็ ขอปิดท้ายนะครับก็ อยากให้ทุกคนนะครับมาสนับสนุนเราแล้วก็ พี่เปียกนะครับ เพราะว่าเราจะมีเหตุมีเรื่องดีๆ มี ซีรีส์ดีๆ ออกมาแน่นอนครับผมรอติดตามชมกันนะครับ